สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ Exclusive Health Talk ค่ะ ดิฉันโบงามสนิทม่วงดำเนินรายการค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้รายการก็จะมาพูดคุยกันในประเด็นที่น่าสนใจมากทีเดียวนะคะ เรามีเรื่องของสถานการณ์โรคฝีดาษวานรนะคะ วันนี้ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันค่ะ เราจะป้องกันอย่างไรนะคะ ให้ห่างไกลจากโรคฝีดาษวานรนะคะ และวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ค่ะนายแพทย์สุทัศน์โชตนพันธ์นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ โรคฝีดาษวานรมีชื่อภาษาอังกฤษไหมคะ แล้วก็เกิดจากอะไรคะ
ครับก็ชื่อชื่อตามภาษาไทยนะครับคือโรคฝีดาษวานรนะครับ
ค่ะ
ก็ชื่อภาษาอังกฤษก็จะเป็น monkeypox หรือเรียกในคำสั้นๆก็เป็น mpox นะครับสาเหตุก็เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับ ชนิดหนึ่งนะครับเป็น ดี เอ็น เอ ไวรัส ก็การแพร่กระจายเนี่ยเกิดจากการสัมผัส ตุ่มหนองหรือรอยโรคที่มีเชื้ออยู่ครับ
อืมค่ะ โรคนี้จริงๆแล้วเนี่ยเกิดจากคนหรือว่าเกิดจากสัตว์คะคุณหมอคะ
คือการพบเชื้อในช่วงระยะ แรกเลยเนี่ยจริงๆมันอยู่ในสัตว์นะครับแต่เนื่องจากมีการสัมผัส
อืม
รอยโรคในสัตว์นะครับก็ทำให้เชื้อนี้เริ่มเข้ามาสู่คนนะครับก็ตอนนี้ส่วนใหญ่จริงๆตัวโรคเนี่ยยังกระจายอยู่ในต่างประเทศ นะครับแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยเพิ่งเริ่มพบสักเมื่อประมาณต้นปีครับ
อ๋อค่ะ เริ่มแรกนี่เราเจอในในในสัตว์ประเภทไหนอะคะ
ก็ตามชื่อมันเลยครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือลิงครับ
อืม ด้วยนม หรือลิงอ่าแล้วก็มีการแพร่ระบาดมาสู่
ครับ แพร่ระบาดมาสู่คน
มาสู่คนนะคะค่ะก็
ครับ
ในในบ้านเรานี่แสดงว่าก็ยังมีสถิติหรือว่ามีการพบผู้ป่วยอยู่ใช่ไหมคะในในช่วงปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับก็คือ เริ่มมีการนำโรคนี้ครับจากผู้ป่วยต่างประเทศนะครับที่เดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทย แล้วทำให้เกิดมีการกระจายเป็นกลุ่มเล็กๆในประเทศไทยครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
ก็ตัวเลขตอนนี้ณปัจจุบันนะครับก็ทั้งประเทศเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ประมาณเก้าสิบแปดรายส่วนในกรุงเทพมหานครจะเป็นสถานการณ์ที่อาจจะมีกลุ่มที่ใหญ่หน่อยประมาณเจ็ดสิบราย
อืมค่ะโรคนี้เป็นแล้วอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับอาการก็เหมือนการติดเชื้อไวรัสทั่วไปนะครับก็จะมีไข้มีต่อมน้ำเหลืองโตอาจจะมีตับม้ามโตนะครับแต่ว่าตัวหลักๆเลยก็คือจะมีผื่นขึ้นที่บริเวณผิวหนังเป็นตุ่มหนอง
อืม
นะครับถ้าไอ้ตุ่มหนองเนี่ยถ้าเกิดมันแตกหรือมีการไปสัมผัสจากผู้อื่นเนี่ยจากคนอื่นเนี่ยหรือว่าตัวสารคัดหลั่งหรือจากตุ่มหนองเนี่ยฮะ
อ๋อ
ติดตกค้างอยู่ในบริเวณ พวก ที่นอนหมอนหรือจุดสัมผัสเช่น ประตู ชักโครกอะไรพวกนี้ก็จะทำให้เกิดการแพร่กระจายของโรคได้ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ อะไรเป็นสิ่งที่น่าวิตกกังวลสำหรับโรคฝีดาษวานรคะ
คือจริงๆตัวโรคนะครับมีอัตราการเสียชีวิตค่อนข้างต่ำ
อืม
ประมาณสัก หนึ่งไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ปัญหาของมันคืออาการแสดงบางรายมีอาการแสดงน้อยแล้วก็มีลักษณะของตุ่มที่ถ้าไม่สังเกตจริงๆเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ระวังทำให้เกิดการกระจายแล้วก็ระยะ
ค่ะ อืม
การดำเนินของโรคนี้ค่อนข้างนานรวมถึงระยะฟักตัวนะครับประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด วัน
ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันจนกระทั่งหายเลยไหมคะ หรือว่ายังไงคะ
ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยเป็นระยะฟักตัวหมายความว่าพอเป็นแล้วเนี่ยก็ต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งประมาณ
อ๋อ
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์กว่าจะหายหมดครับแล้วก็การแพร่สามารถแพร่ได้ตั้งแต่ช่วงที่เป็นระยะฟักตัวเลย
อ่า ก็คือ อ่า ไม่มีอาการแสดงเลย
นอกนอกนอกจากผื่นที่ผิวหนังแล้วพวกสารคัดหลั่งคัดหลั่งจากร่างกายก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ให้มีการแพร่กระจายได้ครับ
อืม เช่นอะไรบ้างคะ
ก็น้ำลาย
อืม
หรือการมีเพศสัมพันธ์เป็น ทางทางทางน้ำต่างๆที่ออกมาจากร่างกายเราเนี่ยครับ
อ๋อ
ยกยกเว้นเหงื่อ
อ่า ยกเว้นเหงื่อใช่ไหมคะสรุปแล้วก็คือพฤติกรรมอะไรบ้างคะที่จะทำให้เสี่ยงกับการเกิดโรคคะ
ครับ ก็จริงๆหลักๆตอนนี้ปัญหาของเราก็คือการสัมผัสถูก รอยผื่นที่ที่มันมีตัวเชื้อโรคอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการมี ความสัมพันธ์แบบใกล้ชิดหรือการการอะไรก็แล้วแต่ที่มีการสัมผัสถูกเนื้อต้องตัวกันโดยเฉพาะตรงบริเวณที่มันมีรอยโรคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออาอาจจะต้องระวังนิดหนึ่งในในการ
อืม อ่า อืม
มีความสัมพันธ์ในลักษณะใกล้ชิดนะครับในกลุ่มที่มีความเสี่ยงหรือว่าสงสัยว่าจะป่วยเป็นโรคนี้ครับ
อ๋อค่ะ มีวัคซีนในการป้องกันหรือมียาในการป้องกันไหมคะ
ตอนนี้จริงๆการป้องกันที่ดีที่สุดนะครับก็คือการสัมผัสกับโรคนะครับ
อืม
แล้วก็ ถ้าป่วยนะครับพยายามแยกตัวกักออกตัวเองออกก่อนจนกว่าจะหายป่วย ก็คือผื่นหายนะครับส่วนเรื่องวัคซีนเนี่ยมันจะเป็นวัคซีนที่เป็นกลุ่มคล้ายๆเช่น วัคซีนฝีดาษซึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้ป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนวัคซีนที่เป็นเจาะจงเลยนี่ยังไม่มี
อ๋อ ค่ะ
อ่าและเรื่องการรักษาเนี่ยก็จะเป็นการรักษารักษาตามอาการ จนกว่าอาการจะดีขึ้นครับ
อืม แต่ก็ยังไม่เป็นอันตรายที่รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตที่ยังพบในเมืองไทยใช่ไหมคะ
ก็ อย่างที่นำเรียนว่าความรุนแรงถึงเสียชีวิตนี่ยังยังไม่มาก
อืม
เออแต่ปัญหาของมันคือมันมีมีโอกาสเสียชีวิตได้นะครับ
อ่า ค่ะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มเสี่ยงหรือคนที่สามารถที่จะป่วยเป็นโรคนี้ส่วนใหญ่เป็นใครคะ
ก็ อย่างที่ที่นำเรียนนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่มีมีความสัมพันธ์แบบใกล้ชิดกันครับ
อืม
การมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้า
อ่า
การมีเพศสัมพันธ์กับต่างชาติที่มีลักษณะที่สงสัยว่าอาจจะป่วยด้วยโรคนี้อย่างเงี้ยครับ
อ่า ค่ะก็คือแม้กระทั่งการกอดการสัมผัสนี่ก็ติดกันได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ถ้าบริเวณนั้นมีรอยโรคหรือมีผื่นอยู่ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ อย่างนี้ท่านผู้อำนวยการถ้าสมมติว่าเป็นคนในครอบครัวที่ไปไปป่วยเป็นโรคหรือว่าติดเชื้อมาแล้วมาแพร่สู่เด็กเล็กหรือผู้สูงอายุเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะ
ก็ผมผมว่าถ้าถ้าเป็นกรณีนั้นส่วนใหญ่เขาจะรู้ตัวแล้ว
อ
เขาจะระวังแล้วก็ส่วนใหญ่เราจะแนะนำให้กักตัวแยก
ืม
ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วก็เนื่องจาก
อ่า
สารคัดหลั่งพวกนี้มันเป็นเชื้อไวรัสมันถูกทำลายได้ค่อนข้างง่ายนะครับก็การทำลายก็จะคล้ายๆพวกโควิดธรรมดา
อืม
นะครับการเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวการต้ม ข้าวของเครื่องใช้อย่างเงี้ยครับมันก็จะช่วยได้อยู่แล้วหรือว่าการซักด้วยไอ้น้ำยาซักฟอกธรรมดาเนี่ยเชื้อไวรัสก็สามารถตายได้เลย
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ นอกจากการสัมผัสอย่างใกล้ชิดนะคะ แสดงว่า อ่า ข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้าน ถ้าเกิดเรามีผู้ป่วย
ถ้าถ้าถ้ามีผู้ป่วยอ่า
อ่าก็มีโอกาสเสี่ยงได้หมด
ครับก็ควร มีโอกาสเสี่ยงได้
อืม แต่การหายใจนี่ยังไม่มีรายงานว่าติดกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าคือจริงๆมันเป็นอ่าเขาเรียกอะไรครับอ่าการติดโดยการสัมผัส
การสัมผัสอืม
อ่าแต่ว่ามันมาจากสารคัดหลั่งเพราะฉะนั้นการไอจามถ้าเกิดมีลักษณะของละอองฝอยที่มันใหญ่มันก็สามารถพาเชื้อโรคไปได้เช่นกัน
ค่ะ อืม สิ่งที่น่าเป็นกังวลถ้าไม่มีการควบคุมโรคโดยเฉพาะในเขตเมืองอย่างที่ท่านผู้อำนวยการบอกอะไรคือสิ่งที่น่าเป็นกังวลสำหรับประเทศไทยคะ
ก็มันก็เป็นลักษณะเดียวกันกับ ไวรัสโควิด สิบเก้า เลยครับ
ค่ะ
คือเราไม่มีโรคนี้อยู่ในประเทศ
อืม
สุดท้ายถ้ามันเข้ามากระจายมันก็จะเป็นโรคประจำถิ่นได้ซึ่งเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น
อืม
ครับ
อ๋อ ฟังดูแล้วก็น่ากลัวอืม
เราก็อยากให้มันควบคุมแล้วก็จบไป ในการเข้ามาในครั้งนี้ครับ
ค่ะ วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดนะคะ ที่อยากจะฝากไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ย ทำยังไงดีคะ
ก็ผมผมเข้าใจว่าน่าน่าจะทราบอยู่แล้วว่ากลุ่มเสี่ยงเป็นเป็นกลุ่มไหนเนาะ
อืม
ก็พึงระวังในการ มีมีการสัมผัสแบบใกล้ชิดกันมากๆเนาะที่ที่จะนำมาสู่การติดเชื้อได้แล้วก็กลุ่มเสี่ยงหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกพวกชาวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศนะครับ
ค่ะ อื ม
ก็ก็พึงระวังนิดนึงแล้วก็ ในการ หากมีกิจกรรมแบบใกล้ชิดกันอาจจะต้องสังเกตดูว่าเขามีลักษณะการเจ็บป่วยอยู่หรือเปล่ามีผื่นหรือมีอะไรที่ตามลำตัวหรือเปล่า
อ่า
อ่ะ ก็ถ้าพบจริงๆถ้าสงสัยจริงๆหรือไปสัมผัสมาแล้วนะครับแนะนำให้เข้าตรวจในสถานพยาบาลใกล้บ้าน อืมหรือมีผื่นขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยครับเนาะแต่ถ้าไม่สะดวกแล้วก็ไม่มั่นใจว่าที่ไหนจะดูแลเรื่องพวกนี้ได้นะครับก็แนะนำให้มาที่
อืม ค่ะ
สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองนี้ก็ได้หรือศูนย์ของกรมควบคุมโรคที่บางรักก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้ายังมีข้อสงสัยอีกก็จะอาจจะสอบถามสายด่วนกรมควบคุมโรคหนึ่งสี่สองสองครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่มีความสงสัยว่าตนเองเป็นกลุ่มเสี่ยงไหม หรือว่าจะป่วยเป็นโรคฝีดาษวานรไหม อาการหรือว่าลักษณะสำคัญเด่นชัดที่อยากจะฝากไปถึงท่านผู้ชมเนี่ยวิธีการสังเกตอย่างไรบ้างคะ
คือจริงๆก็ต้องเริ่มจากประวัติเนาะต้องมีความเสี่ยงก่อน
ค่ะ อืม
มีมีการไปสัมผัสหรือไปอะไรกับผู้ป่วยนะครับแล้วก็เริ่มมีอาการเหมือนการติดเชื้อไวรัสทั่วๆไปเช่นมีไข้ปวดศีรษะนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะมีต่อมน้ำเหลืองโตแล้วก็สุดท้ายก็มีผื่นขึ้นตามร่างกาย
ค่ะ อืม ค่ะ ท่านผู้อำนวยการอยากจะฝากไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านในการช่วยกันระมัดระวังหรือว่าป้องกันโรคฝีดาษวานรไหมคะว่าเราจะมีวิธีการร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างไรบ้างไม่ให้โรคนี้เข้ามาในระบาดหรือว่าแพร่ระบาดในประเทศไทยนะคะ
ครับก็คงต้องฝากถึง กลุ่มที่ที่ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับผมผม ได้เน้นย้ำไปแล้วเนาะก็ในเรื่องของการป้องกันตนเองแล้วก็ถ้าหากมีความกังวลหรือสงสัยว่าตัวเองจะป่วยแล้วเนี่ยให้รีบเข้ามารับการตรวจรักษานะครับแล้วก็ พึงแยกจาก การแพร่กระจายโรคไปหาท่านอื่นๆเนี่ยเป็นระยะเวลาอีกยี่สิบเอ็ดวันนะครับเท่านี้เราก็จะช่วยกันให้พ้นจากการ กระจายของตัวฝีดาษวานรได้แล้วครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ทางรายการก็ได้รับความรู้ในเรื่องของโรคฝีดาษวานรฟังดูแล้วเนี่ยนะคะก็หลายท่านอาจจะมองว่าในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยก็ยังมีผู้ป่วยจำนวนไม่มากแต่ว่าเราก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะช่วยกันป้องกันแล้วก็ระมัดระวังแล้วก็คอยสังเกตพฤติกรรมของตัวเองนะคะเพื่อที่ประเทศไทยเราจะได้ปลอดภัยจากโรคฝีดาษวานรนะคะค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับท่านผู้อำนวยการสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขค่ะนายแพทย์สุทัศน์โชตนพันธ์นะคะขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ